เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เตรียมริบบิ้นความยาว สิบ นิ้วจำนวน สี่ เส้นด้วยกันค่ะ เตรียมกรรไกรค่ะ ให้เราพับแบบนี้นะคะ เส้นล่างยาวกว่าเส้นบนค่ะ ห่างกันที่ประมาณ สาม นิ้วค่ะ เราจะใช้เส้นที่สั้นกว่านะคะ อยู่ด้านบนค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา สอง เส้นค่ะ คล้องเข้าไปแบบนี้นะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นที่สามค่ะ คล้องเข้ากับเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดนะคะ ในช่องนะคะ แล้วก็คล้องเข้ากับเส้นที่สามค่ะ จะได้เป็นฐานสี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้เหรียญค่ะ วางลงไปค่ะค่ะ เราจะใช้เส้นที่สั้นกว่าอยู่ด้านบนนะคะ พับลงมาค่ะ แล้วก็ใช้อีกเส้นนะคะ พับลงไปเช่นกันค่ะ ค่ะ เส้นนี้ไขว้ลงไปค่ะ และอีกเส้นนะคะ พับมาค่ะ เอาเส้นนี้นะคะ สอดใต้ช่องตรงนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ ดึงให้แน่นนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะเก็บส่วนของริบบิ้นที่สั้นค่ะ เส้นนี้นะคะ พับลงมาค่ะ แล้วก็สอดในช่องตรงนี้ค่ะ ดึงให้แน่นค่ะ ค่ะ เราใช้เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปค่ะค่ะ เราใช้เส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เหลืออีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นนี้เหมือนกันค่ะ เราสอดเข้าไปในช่องค่ะจากนั้นดึงให้แน่นค่ะ ค่ะ เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดปลายส่วนที่เหลือออกค่ะ ตัดออกให้ชิดๆนะคะ ตรงนี้จะได้สวยงามค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ พอพลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ เราจะใช้เส้นนี้สอดเข้าไปค่ะ จากนั้นดึงให้แน่นค่ะ และเราใช้เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปเช่นกันค่ะ ดึงให้แน่นค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหมุนนะคะ เราจะใช้ปลายแหลมไว้เป็นส่วนด้านล่างค่ะ เราจะใช้เส้นแรกเส้นนี้ค่ะ ในการโค้งเข้าไปนะคะ โค้งไปทางด้านซ้ายค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราสอดใต้เส้นค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ จัดให้พอดีนะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นหัวใจค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้เส้นนี้นะคะ โค้งนะคะ แล้วก็มาสอดใต้ช่องตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ดึงค่ะ จัดให้สวยงามค่ะ ดึงให้เท่าๆกันกับอีกข้างหนึ่งนะคะ จะเหลือสองเส้นนะคะ เส้นนี้นะคะให้เราโค้งค่ะ โค้งมาทางด้านนี้นะคะ แล้วก็สอดในช่องค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับพอดีนะคะ จัดให้สวยงามค่ะ ค่ะ เช่นกันค่ะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะ โค้งเข้าไปค่ะ แล้วก็สอดใต้ช่องตรงนี้ค่ะ ดึงออกมาให้พอดีนะคะ จัดให้สวยงามเท่ากันค่ะ ทั้งสองฝั่งค่ะ จัดริบบิ้นให้สวยงามค่ะ ดึงปลายให้กระชับเท่ากันทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นนะคะให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ในด้านนี้นะคะ เราจะเก็บในส่วนริบบิ้นที่เหลือค่ะ เก็บปลายริบบิ้นนะคะ ให้เอาเส้นนี้นะคะ สอดใต้เส้นค่ะ ใต้ช่องตรงนี้นะคะ ต้องสอดด้านบนนะคะ ถึงจะออกมานะคะ ค่ะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะคะ เราใช้เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปค่ะ ใต้ช่องค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และเราใช้อีกเส้นนะคะ สอดใต้ช่องเช่นกันค่ะ ค่อยๆสอดนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จะเหลือริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ เราใช้เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปใต้ช่องค่ะ จากนั้นนะคะ เราดึงให้กระชับทุกเส้นเลยนะคะ ในปลายริบบิ้นนะคะ ส่วนที่เหลือตรงนี้ เราใช้กรรไกรตัดออกให้หมดเลยค่ะ ตัดออกให้สนิทนะคะ จะได้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้หัวใจน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการชมคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ